สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเกผู้เก่าผู้เดิมเช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกเกนะคะเดินทางมาหาลูกค้านะคะที่เลือกใช้บริการนะคะคูโบต้ามหาสารคามนะคะแล้วก็มีรถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะพี่น้องจากฝูงกระทิงพันธุ์ใหม่พร้อมเดียวมื้อนี้คันแรกนะคะเกเกเขามาสัมภาษณ์รีวิวลูกค้านะคะว่าในการใช้งานของลูกค้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราสิเข้าไปพูดคุยนำกันนะคะพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปนำกันเลยค่ะไป
ครับผมเสาดีเลิศครับ ไปลูกลูกหลานเพิ่นแนะนำเข้าไปครับเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักกันแล้วก็ก็เลยว่าเพิ่นว่าบริการดีจั่งซี้นะครับก็เลยได้เข้าไปใช้บริการครับ ว่ามันแรงดีไหมครับเวลากระชับตัวแหน่ตัวเบามันลอยตมลอยน้ำดีครับก็เคยใช้ตัวหนึ่งมาแล้วก็เลยว่าตัวนี้มันสิดีกว่าไหมครับมันตอบโจทย์ได้ดีก็คือการออกตัวออกหยังเข้าเกียร์บ่ต้องหยุดรถเข้าเกียร์ได้เลยไหมครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ออกเวลาเราสปีดตัวจั่งซี้ไหมครับก็ตัวนี้มันสิจะคล่องตัวไหมครับจะคล่องตัวดีกว่าตัวห้าสิบตัวตัวนั้นแล้วก็ตัวสี่สิบเพราะว่าตัวนี้มันเวลาเวลาออกตัวเวลาเลี้ยวเวลาหยังจั่งซี้มันเก็บงานได้ดีกว่ากันนะความไวมันความแรงมันมันยังพอไหมครับเวลาดันคือกันดันก็ใช้งานดีครับใช้ส่วนตัวนำแหน่กับรับจ้างพี่น้องบอกกับรับจ้างจั่งซี้นะครับก็อยากแนะนำเพิ่นอยู่ครับเพราะว่าตัวนี้มันเวลามันมันคล่องตัวดีไหมครับแรงมันก็ยังเหลือเหลืออยู่ไหมครับแรงก็ถือว่าใช้งานได้ดีถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานถือว่าใช้ได้เลยครับคูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันเยี่ยม
อืม